การเรียกชื่อลมนะครับ หลักการง่ายๆ ลมพัดมาจากที่ไหนเราก็เรียกชื่อตามที่ที่มันพัดมา ลมพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งก็เรียกว่าลมทะเล ลมพัดจากฝั่งไปทะเลก็เรียกว่าลมบก สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องเอ่อปัญหาของเด็กๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอากาศลม ลมคืออากาศเคลื่อนที่ เคลื่อนที่จากไหนไปไหนนะครับ เคลื่อนที่จากที่เย็นไปที่ร้อน วิธีการจำนะครับ เด็กๆก็จำไว้ก่อนว่าลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ขนานไปกับพื้นโลกนะครับนั้นแสดงว่าถ้าอากาศร้อนลอยสูงขึ้นอากาศเย็นไหลเข้ามาแทนที่ก็เกิดลม การเรียกชื่อลมนะครับ หลักการง่ายๆ ลมพัดมาจากที่ไหนเราก็เรียกชื่อตามที่ที่มันพัดมา ลมพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่งก็เรียกว่าลมทะเล ลมพัดจากฝั่งไปทะเลก็เรียกว่าลมบก ลมพัดจากหุบเขาขึ้นไปยังภูเขาก็เรียกว่าลมหุบเขาลมพวกนี้เกิดประจำวันนะครับตอนเช้าๆนะครับ อากาศร้อน อากาศร้อนนะครับ พื้นดินร้อนเร็วกว่าพื้นน้ำนะเวลาเด็กไปเที่ยวทะเลเดินอยู่ในชายหาดจะเห็นว่าทรายร้อนกว่าน้ำนะครับ เราก็วิ่งลงไปแช่น้ำเดินขึ้นมาบนทรายก็จะร้อนกว่า งั้นฝั่งร้อนกว่านะครับ ลมก็จะพัดจากที่ที่เย็นไปที่ร้อน งั้นทะเลก็เป็นไงครับ ลมก็จะพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง เพราะฝั่งร้อนกว่าทะเล เราก็เรียกลมทะเล วิธีการจำเราจะจำว่าสวัสดีลมทะเล ก็รู้ว่าลมทะเลเกิดในเวลากลางวัน พอตอนเย็นๆเนี่ยอากาศเริ่มพวกที่รับความร้อนได้ดีพื้นดินนะครับ จะรับความร้อนได้ดีก็จะคายเร็ว รับเร็วก็คายเร็วนะครับ งั้นรับความร้อนได้ดีก็จะคายความร้อนได้เร็ว พื้นดินก็จะคายความร้อนได้ดีกว่าพื้นน้ำ งั้นพื้นดินก็จะเย็นเร็วกว่า น้ำร้อนกว่าลมก็จะพัดจากที่เย็นไปที่ร้อนก็จะพัดจาก บกไปทะเล งั้นบางคนก็จะจำว่า bye bye ลมบก งั้นตอนเย็นๆนะครับ เราก็ไปเที่ยวทะเลก็จะเห็นว่าเรือประมงสมัยก่อนไม่มีเครื่องยนต์ก็ต้องรออาศัยแรงลม ก็จะรอลมพัดจากบกออกไปในกลางทะเล แล้วก็กางใบเพื่อจะ อาศัยลมบกพาออกไปหาสัตว์ทะเล แล้วก็รอตอนเช้าให้ลมพัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง งั้นเราก็จะรู้แล้วนะครับ เรื่องของลมบกลมทะเล ลมทะเลเกิดในเวลากลางวัน พัดจากทะเลเข้าสู่ฝั่ง ส่วนลมบกเกิดในเวลากลางคืน พัดจากบกไปทะเล งั้นเราบอกแล้วนะครับ เราตั้งชื่อลมตามทิศตามที่ที่มันพัดมา ข้อสอบของสสวทก็เคยออกนะครับ เป็นรูปภูเขาแล้วก็มีริมทะเลอยู่นะครับ ลมก็จะพัดจากยอดเขาลงมาที่หุบเขา แล้วก็พัดจากหุบเขาออกไปยังทะเลนะครับงั้นถ้าเด็กแม่นแบบนี้ลมพวกนี้เขาเรียกว่าลมประจำเวลาครับ ถ้าพูดถึงขนาดที่หรือบริเวณที่กว้างขึ้นก็คือลมมรสุม ซึ่งเป็นลมประจำฤดูกาลงั้นถ้าเรารู้ว่าช่วงมิถุนายนนะครับ ซีกโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ด้านเหนือก็จะร้อนกว่าด้านใต้ งั้นพอด้านเหนือร้อนกว่าด้านใต้ลมพัดจากที่เย็นไปที่ร้อนลมก็จะพัดจากด้านล่างนะซีกโลกใต้ขึ้นไปซีกโลกเหนือ ซึ่งซีกโลกใต้ส่วนใหญ่เป็นทะเล พอพัดจากทะเลขึ้นมาสู่แผ่นทวีปก็จะนำฝนมาตกนะครับ และสำหรับประเทศไทยเองเนี่ยลมก็จะพัดจากมหาสมุทรอินเดียก็จะผ่านภาคใต้นะครับแล้วก็พาฝนมาตกเราก็จะเรียกว่าลมมรสุมฤดูร้อนส่วนถ้าเป็นลมมรสุมฤดูหนาวก็จะเกิดจากพัดจากด้านเหนือนะครับเพราะว่าด้านเหนือหนาวเย็นก็จะเอาความหนาวเย็นมาก็ฤดูหนาวนะครับเราก็จะมีลมมรสุมฤดูร้อนและลมมรสุมฤดูหนาวทำให้ประเทศไทยมีสามฤดูกาลคือฤดูร้อนฤดูฝนและก็ฤดูหนาว สำหรับวันนี้นะครับเรียนรู้อย่างมีความสุขบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ